นี่คือว่าจะไปได้ง่ายเหรอฮะแล้วเจะก็กลับมาดิแล้วมาสู้กันก่อนดิ
โอ้ยเด็กนี้มันเปรี้ยวนี่มันโรยนะเร็วนี่
อืมนายพร้อมแล้วใช่ไหม
เนื้องเดี๋ยวนี้
โอ๊ย
โอ้ยเฮ้ยอะไรวะ
หมวกที่ซื้อมาใหม่เนี่ย ดูดีมากเลยอ่ะ นี่ซื้อมาจากมาเลเซียซะด้วย นี่ ดูเท่สุดๆไปเลยดูเหมือนแก๊งสเตอร์ดูเหมือนนักเลงเลย อืม รู้สึกเหมือนโดนย้อนยุค เฮ้ย มองหน้าทำไม รู้ไหมว่าฉันเป็นนักเลงฉันเป็นแก๊งสเตอร์ระดับใหญ่ที่นี่เลยนะออกไปชิวๆ คราวนี้ฉันคุมหมดแล้วฉันปกครองหมดแล้วคราวนี้ ฉันใหญ่สุด
วันนี้อ่ะไปบ้านเพื่อนหน่อยดีกว่านัดว่าจะไปยิงนกกัน
เฮ้ยนายอ่ะมานี่ดิ เดินผ่านฉันแบบนั้นได้ยังไง รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
เด็กที่ไหนอ่ะเรียกเราเหรอ
นายรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ดูดาบฉันสิ เนี่ย นายรู้ไหมว่าฉันค่าหัวเท่าไหร่
เออฉันก็ไม่รู้อ่ะนายค่าหัวเท่าไหร่แต่ เป็นใครเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
อ๋อ ฉันมาจากอีฟบลูน่ะนายรู้ไหมฉันค่าหัวเท่าไหร่
ก็แล้วแต่แล้วกันไปแหละเสียเวลา
โอ้เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนี่คือว่าจะไปได้ง่ายเหรอฮะ แล้วเจะก็กลับมาดิแล้วมาสู้กันก่อนดิ
โอ้ยเด็กนี้มันเปรี้ยวนี่มันโรยนะเร็วนี่
อืมนายพร้อมแล้วใช่ไหม
เนื้องเดี๋ยวนี้ โอ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเปรี้ยวเหรอนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะมาดิฮึ
เออไม่น่าไปฟากับนักเลงเออ ผมจะไม่ทำนะครับ
เออที่หลังก็จะมาห้างกับพี่นะรอบนี้อ่ะมึงไม่เอาจริงก่อนรอบหน้าน่ะเดี๋ยวถ้าเจออีกก็ดู